โอเค
เอาเลยสิ
เอาโลด
มาแล้ว
ส่งมาแบบนี้เลยนะ ตั้งมาแบบนี้เลย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้กล่อง
ลุง
กล่องเขามีภาษาอันนี้ด้วย
นี่ไง
ป้าดู
ห้ามเอียงโอ้ยมีภาษาเขมร ห้ามโยนไม่มีภาษาอังกฤษอ่ะ แต่ว่าฝรั่งไม่ไปไปแล้วเขมรอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีภาษาจีนด้วยนะไม่ไปจีนอ่ะ ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ ผู้ส่ง ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รู้ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่อะไรหรอ
เก้า
เก้าหรือสิบ
เก้า ดีไหมอ่ะ เขาแพ็คมาดีไหม โอ้ ประทับใจ
ฮึบฮึบ
โอ้โห
ฮึบ
โอเค ถูกใจไหมอ่ะป๊า
ก็โอเคนะลูกเขาก็โอเคอยู่นะ
ป๊าต้องหักตรง เออ
นี่นี่
เออ อู้ เรียบร้อย เหมือนได้ของขวัญยังไงไม่รู้ <laughs> เปิดมา
ปึ๊บ โอ้ยมีนี่ด้วย เมื่อได้รับต้นไม้มีข้อปฏิบัติดังนี้ โอ้ก็มีคู่มือให้ด้วยนะ
จริงจัง
เอ้า มันมันเป็น ขั้นตอนการ
อันนั้นสามสิบสามคืออะไรสามสิบสามสัปดาห์เหรอ อืม สามสิบสาม
น่าน่าจะเบอร์เปล่าที่
อ๋อ สั่งเราเหรอ
อ่าใช่
นี่กบทองคำ
ฮึบ เอ เราคงจะต้อง
คงจะต้อง
อ๋อเขาโอ้แน่นอนมาก
ทำไมอ่ะ
เขาล็อกไว้นี่
อ๋อ แล้วเขาก็เอาเทปปาดไว้ข้างๆเหรอ
ใช่เขา เขาล็อกไว้กับไอ้นี่หมดเลยกับกล่อง
ว่าแล้วทำไมไม่ขยับเลย ไอตัวนู้นสนใจ เรียบร้อย อันนี้คืออะไรกับอะไร อ๋อ
เดี๋ยวดูกันนะ
เขามี อันนี้ทั้งสองต้นนี้สูงมากเลยอะ
นี่คู่มือ
เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นชื่อพันธุ์นกหยิบ กบทองคำ มียาวลิ้นจี่ แล้วก็สายน้ำผึ้ง
นกหยิบ
กบทองคำ
กบทองคำ
นู่นมันมีตรงนู้นเลยนะ เขาปิดไว้ให้
อันนี้ยาวลิ้นจี่ อันนี้สายน้ำผึ้ง
เรียบร้อย พอใจ
โอเค
<laughs> แล้วอันเนี้ยดินห่ออะไรเรียบร้อย
อือฮึเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะ
ป้าจะปาดนี้ด้วยเหรอ?
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวป้านั่งแล้วพอแล้วแหละ